เขามาให้กินน้ำไปขวดหนึ่งพอกินแล้วแล้วก็ดีนะมันรู้สึกว่ามันสดชื่น
ครับ อืม
แล้วก็เลยสั่งมากิน5แพ็ค
อืม
พอ5แพ็คกินไปแล้วมันรู้สึกดีทุกในครอบครัวเราก็ดีขึ้นแล้วก็เลยสั่งมาอีก10แพ็ค พอ10แพ็คแล้วก็เอาไปให้ญาติให้เพื่อนกินพอดีมันดีขึ้นมาก็เลยสั่งมาเลย500แพ็ค
โอ
อืมโอ้โห
้
ขาย500แพ็ค ได้กำไร 20,000 กว่า
โอ้โห
โอ้
เนาะภายใน2 เดือนกว่า2 เดือนยังไม่ถึงเนาะ2 เดือนกว่าๆนิดๆหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ที่บ้านไม่มีแล้ว แล้วก็หลานอยู่ที่แม่วาง เอาไป50แพ็คตอนเมื่อวันนี้ตามเอาที่นี่ไปอีก50แพ็ค
อัน
ที่แม่วางนะคะ
ก็จะเปิดอีก
จะเปิดอีก
จะเปิดอีก 500
500ค่ะ
เออ
เพราะว่าทุกคน ที่เขาทานไปแล้วทานน้ำนี้ไปกินน้ำนี้ไป ทุกคนกินแล้วเขาบอกดี จากที่เป็นพยาบาลค่ะแฟนเขาทำงานไฟฟ้าแล้วแฟนเขาเป็นพยาบาลอยู่ที่สวนดอก เขาบอกเขาปวดหัวเขาเอาไปกินแล้วเขาหาย จากการปวดหัว แล้วก็มีคนที่บ้านอีกคนหนึ่งนะเป็นอสมเป็นประธานอสมในหมู่บ้าน เขาปวดหัวแล้วก็ปวดขา เขาลองเอาไปกินพอเขากินเขาบอกเขาหายตอนนี้เขาก็เป็นตัวแทนเปิดโมบายไป30แพ็คแล้วตอนนี้นะเพราะว่า
อืม
เราเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ขอบคุณน้องลุงทิวาที่ แนะนำที่ของดีๆน้ำดื่มที่ไม่ได้เช่นเป็นน้ำดื่มธรรมดาเนาะมันมีพลังเนาะมันมีพลังทำให้เรานะ สดชื่นแฟนนะเป็นเกากินอะไรไม่ได้หรอกกินไก่กินพวกเนี้ยถ้ากินแล้วจะปวดตอนนี้กินได้